จากรายงานสถานการณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูร้อนตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคม อากาศจะร้อนมากขึ้นในหลายพื้นที่ ตั้งแต่กลางเดือนมีนาคม ไปจนถึงปลายเดือนเมษายน อากาศจะร้อนอบอ้าวและร้อนจัดในหลายพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส ตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา จะสิ้นสุดฤดูร้อนในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม และในปีนี้ถือเป็นปีที่ร้อนสุดในรอบ แปด ปี ด้วยสภาวะโลกร้อน ได้ส่งผลนำมาซึ่งความแห้งแล้ง ในส่วนของพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ซึ่งถือเป็นพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล มีอากาศที่ร้อนอบอ้าว บางพื้นที่เกิดความแห้งแล้ง จากการสำรวจพบว่า ภายในอ่างเก็บน้ำภูติอนันต์ ตั้งอยู่หุบเขาภูตาหลวง ตำบลภูตาหลวง อำเภอสัตหีบ มีขนาดความจุ สองจุดแปดแปด ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นแหล่งน้ำดิบที่ป้อนให้กับโรงงานน้ำที่หนึ่ง เพื่อใช้บรรเทาความขาดแคลนให้กับพี่น้องประชาชน ในเขตพื้นที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ได้มีความแห้งแล้งหนัก ปริมาณน้ำแห้งเหือดหายจนเกือบหมด รวมถึงอ่างเก็บน้ำในอีกหลายแห่ง เริ่มมีปริมาณน้ำลดน้อยลง ด้วยเหตุนี้เอง จึงขอฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชน ที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ได้โปรดใช้น้ำอย่างประหยัด และมีการกักเก็บตุนน้ำไว้ในช่วงนี้ ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดนี้เอง อาจส่งผลต่อปริมาณน้ำตามแหล่งธรรมชาติ ซึ่งบางครัวเรือนอาจดูดน้ำใช้จากบาดาลหรือน้ำบ่อ นอกจากนี้ ขอให้ประชาชน ช่วยสอดส่องในเขตพื้นที่ป่า พื้นที่รกร้าง ที่เกิดความแห้งแล้ง ซึ่งอาจเกิดไฟไหม้ป่าขึ้นได้ตลอดเวลา ซึ่งหากผู้ใดพบเห็นไฟไหม้หรือกลุ่มควัน ขอให้รีบแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทำการตรวจสอบทันที เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย หรือเกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง และเกิดอันตรายต่อทรัพย์สิน บ้านเรือน และชีวิตของพี่น้องประชาชน